ารย์ครับ
นมัสการครับ
เออๆ
นมัสการคร
พระอาจารย์กวาง
เจริญพ
นมัสการคัรับพระ
บ
เจริญสุข
ครับ
อาจารย์
เจริญพร
อย่าลืม
อืม
ครับ
เอาว่าจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะคือ
ครับ
อืม
มาหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ครับกับเห็น
เดินทางมาไกลๆพระอาจารย์
พาครูมาหาแล้วอาจารย์
พาครูมาหาครูมนทการบ่
ครับ ครับ
ครูมายามใดเลขเขาดีนะ
โอ
ครับ
อาจารย์
แตกสามตัว้เลยบอกครับ
เห็นว่า อาจารย์มาท่านครูมันตการมาในเลขเขาย้ำนานมาเสด็จ
อืม เข้ายามนั้นติ
อืม
จะได้พามา
เออก็สิ
แต่ว่าเที่ยวนี้
มางวดก่อนเข่าสามหกเนาะ
สาธุ เนอกพระอาจารย์
สาธุสาธุมันสิเข้าอยู่แล้ววะงวด
ครับ
เที่ยว
ว่างหั้นมันบ่เข้าเดะมันก็บางวดเนาะ
ค่ะ
บ่เข้ากับมาคือเก่าละอาจารย์
อืม
อืม
บ่เขางวดก่อนที่
บ่เข้าก็มาคือเก่า
มันก็มีเขาแน่
เขางวดนี้บ่
มีเขาไม่ลด
บ่เขา
อืมเลขบ่มีผู้รู้เนาะแม่นบ่บ่มีผู้รู้ดอก
แน่เนาะ ครับ
งวดนี้สิบเต็มลำสะแทดจะบ่ครับพระอาจารย์
นั่น
ก็คิดว่าอยู่นั่นแหล้ว
ครับ
ก็คุณครูคุณครูมาแล้วมันสิเข้าอยู่ติครูมน
บ่บ่เข้าก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ครับ
ทการมา
แสดงว่าคุณครูเพิ่นมาเต็มลำสะแทดบ่ครับ
เออ เต็มลำกะเทียดเลยแหล้ว
อ๋อ
โอ้สาธุ
36 งวดนี้ก็สิเข้าอยู่ดอกคันว่าซั้น
บ่เข้ากับบ่เป็นหยังดอกอาจารย์เลขบ่ได้หลายตัวเนาะ
อืม อืมก็สิให้สองหางคือเก่านั่นล่ะบ่ให้หลายดอก
นั่น
เลขอาจารย์บ่
บ่หลายตัว
บ่บ่เข้าบ่เข้าเพิ่น
หลายโตเนาะค่ะ
เออ
ก็บ่ด่าดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้
อืม
ซื้อหลาย
อืม
งวดมหันเลขวิ่งเขาอยู่บ่เหรอ
แต่ว่ายามเข้านี่ก็ได้หลายเด้
อืมเข้า
เลขวิ่งเขาบ่ครับอาจารย์
ค่ะ
มัน โอ๊ย มัน มันคนมันหลายเนาะ ก็ ก็บ่ได้ออกช่องนะ แต่ว่าให้เขาเจ้าวิ่งก็ถูกคือเก่านั่นล่ะ วิ่งเลขวิ่งนะ อืม
แสดงว่าแม่นอยู่เนาะครับเนาะสำหรับแนวทางตัวเดียวของพระอาจารย์
อืม เออแนวทางตัวเดียว
ครับ
ให้ตัวเดียวก็ เพิ่นก็ขอโทร โทรมาก็มีแต่มาเอาเลขตัวเดียวนั่นล่ะ รึเพิ่นเอาไปประกบเลขเพิ่นรึใดบุ
ครับ
อืม
อืม
อืมครับ
เอ๊ะไปหยอกมันว่าดิ
อืมได้ตัวหนึ่ง
แสดงว่ามีความแม่นยำเนาะพระอาจารย์ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
อืม แม่นอยู่ดอก
บางคนเพิ่นมักตัวเดียวเนาะค่ะ
มักตัวเดียวนะ
ครับ
ทางภาคใต้ทางนี้เขาเจ้าเล่นเลขตัวเดียวหนึ่งเดะ
ครับ
เลขวิ่งนะ
อืม
อืม วิ่งตัวเดียว
วิ่งเลขวิ่งอาจารย์บ่ค่อยหลุดดอก
ครับ
อืม
ส่วนมากสิเข้าเข้าทุกงวดก็ว่าได้มีมีงวดบ่หันเนาะอาจารย์เนาะ
อืม บ่ บ่เข้า
บ่เข้า
แต่ว่าให้เพิ่นทางใต้เข้าอยู่
อืมพุ่นน่ะ
งวดนี้ก็สิ
โทรมาทีหลัง
วาง แนวทางให้ก็สิให้วิ่งเจ็ดเดะงวดนี้
อืมวิ่งเจ็ดบนล่างค่ะ
ครับ
เออ บนล่างสิให้สองหางเท่านั้นล่ะ
เป็นชุดบนล่าง
วิ่งเจ็ดบนล่าง
วิ่งเจ็ดตัวเดียวบ่ครับ
ครับ
ตัวเดียวเลย บนล่าง
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
วิ่งเจ็ดบนล่าง
แม่น
สายวิ่งสายหลุดนะครับ ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่ของพระอาจารย์ด้วยครับเด้อพระอาจารย์ให้เม็ดเดียวตัวเดียวนะครับเจ็ดตัวเดียว
เออ อืม ให้ ตัวเดียวผู้ใด ตัวมีเลขวิ่ง หาคู่ใส่เอา ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดงวดนี้
ค่ะ
เจ็ดจุดหลักใดครับ คิดว่าหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย
อืม มาได้หลัก หลักสิบกับหลักหน่วย
ขันมาได้
เจ็ดนี่
นี่
มาได้สิบกับหน่วยละเจ็ดนี่
ครับ
เลขอยู่ในที่อาจารย์จดไว้งวดว่างหั้นมันมีห้ามีหกมีเก้าแม่มมาทั้งสามตัวเลย
บน
งวดที่ผ่านมาบ่ครับอืม
อืม บัดนี้เจ็ดนี่สิให้คู่กันก็สองเด้อเจ็ดสองซื้ออิหยังก็ได้ให้ติดเจ็ดไว้เจ็ดสองโอ้คันสิให้เจ็ดสี่มันก็ดังเด้อเนาะเลขดังเพิ่นเจ็ดสี่มันสิไปตรงกับเพิ่นอีก <laughs> เอาให้เจ็ดเจ็ดสาม
อาจารย์
อืม
เอาทั้งบนทั้งล่าง
เออซื้อบนล่างเด้อเจ็ดสาม
ครับ
ครับ
เจ็ดสองเจ็ดสาม
สองชุดนี่บ่ครับอาจารย์
ให้แค่สองชุดแล้วมนตการมาคู่มนตการมาก็ให้สองชุดจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
งวดก่อนก็ให้หกสองกับหกสาม
หกสองหกสามที่มัน
แมน
อ๋อ
เข้า
มาวันนี้เจ็ดสองเจ็ดสาม
เออ
เอา
เจ็ดสอง
อ่ะ
อ๋อชุดนี้
บ่มีสามตัวให้บ่ค่ะ
สามตัวนี่เอาเก้าใส่เด้อเก้าเจ็ดสองให้ตัวนี้มันคือเก้าเจ็ดสองเลย
อืม
ค่ะ
เออสามตัว
เก้าเจ็ดสอง
อืมแตกบึ้มสามตัว
ได้แล้วครับอาจารย์
ฮะ
ว่างไหนก่อน
แตกบึ้มสามตัวนั่นเด้
อืม
เบิ่มสามตัวเลย
เต็มลำสะแทนนะครับ
เต็มลำประเทศ
เดี๋ยวนะประเทศ
ช่อง YouTube ก็สิแตกบึ้มมาอีกเด้อที่เข้าสามตัว
มันมา มันมาหลายหนูเด้อาจารย์
ฮะ
น้ำเด้เดี๋ยวนี้
น้ำ
เต็มลำละเทียนแล้วเดี๋ยวนี้
เต็มลำประเทศแล้วมันสิออกฟังแล้วติ
น้ำอะ ล้นฟังละ
เป็นตาเป็นตาจะสร้างก๋วยเตี๋ยวกินถ่าวะครับงวดเนี่ยอาจารย์
บ่ให้คัน
อืม
คืออยู่ดอก72เลยเด้อตัวเน้นมัน
ตัวเน้นเจ็ดสอง
72
สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้รอเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย คือ63นั่นล่ะ36นั่นล่ะสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย แม่นบ่ผู้มนตการ
แม่นค่ะ
แม่นแฮงๆนี่แหมเว้ย
แม่นจ้า
เป็นตามั่นใจแหน่
แม่นจ้า
ถูกอยู่ดอก เป็นหยังสิบ่ถูกจั่งใดก็ถูก
เด็กรับวัวหลายตัวนะเด็ก
อืมซื้อบ่ต้องลงทุนหลาย
อืม
ครับ น้อยๆแข็งๆเนาะครับเนาะ
เอาแขนๆคือหมกฮวกนั่นล่ะ
เดี๋ยว เลขของพระอาจารย์นี่ส่วนมากจะเป็นเลขคำนวณบ่ค่ะ
จ้า คำนวณคำนวณเอา
พระอาจารย์บ่มีฝันบ่มีหยังแม่นบ่ค่ะ
บ่ฝันก็บ่บ่ฝันดอกฝันว่างั้นฝันขี้ตั๋วเนาะเออ แต่ว่าเลขธูปงวดก่อนนั่นที่มันออก มันมาออก59ว่างั้นอาจารย์จุดได้591
อืม ถ้าตัด
บัดนี้งวดที่จุดที่มันออก59นี่ จุดงวดว่างั้นมันบ่ออก มันออก มันได้893อืม พระอาจารย์ย้านมันออกนำก้นอยู่ดอก
มันมาออกย้อนหลังดิอาจารย์
เออ มันสิย้านมันออกย้อนหลังนะ
จุดแต่งวดก้อนพุ่น
เอองวดก่อนมันมาออก 59 เออ
มันมันมาออกหาเก้างวดบังหัน
งวด งวด
บัด
งวดก่อนที่มัน
ครับ
งวดที่มันออกว่าคั่นน่ะ
ครับ
จุดได้8 เก้าสาม
แปดเก้าสาม
อืม
ถ้ามันมาออกงวดนี้ได้อล่ะอาจารย์
ไว้อาตมาซื้อลอตเตอรี่ไว้หมดแล้วสามเก้าเก้าสาม
เอาเพิ่มเติมไว้กันไว้นะครับ
เอามาเขียนเลขถูกไว้นะ
เพราะว่ามัน เพื่อมันออกย้อนหลังเนาะ
เอาเลขทูบนะครับ
อืมหามันออกย้อนหลัง
เอาเพื่อออกย้อนหลังแบบงวดว่างหัน
อาตมาซื้อแปดเก้าแล้วก็เก้าสามซื้อลอตเตอรี่ไว้ย่านมันออกน้ำก้น
เอาเขียนเขียนไว้เนี่ยกระสันสามตัวเลย
แปดเก้าก็เก้าสามเท่านั้นล่ะ
เป็นเลขทูบเนาะพระอาจารย์
แม่นเลข
แปดเก้า
เนาะครับ
ธูปมัน
สาม
มันเคยตาม
มัน เออ มันมาออกงวดว่ากันหาเก้าเต็มเต็มๆเลย
ครับ
เออ
แต่มาออกตรงงวดมาออกตามหลังมา
เออมันก็เออ
อืมตาแปดเก้าสามกับจุดก่อน
เออ เออ จุดก่อน
ครับ
จุดวางหันละมันบ่ออกย่านมันมาออกงวดนี้
แต่คิดว่า จะ อ๋อ คิดว่าจะมาออกงวดนี้
เออแปดเก้าแล้วก็เก้าสาม
เพื่อเพื่อมันออกงวดนี้เขียนไว้แน่จักหน่อย
เออ
ติดติดไว้
หามีผู้มักนะ
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นๆของอาจารย์งวดนี้ก็คือเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
เออกลับพร้อมเด้อเจ็ดสอง
เจ็ดสองสองเจ็ดเนาะค่ะเพราะว่าเลขบ่หลายตัว
อืม
ให้กันไว้เด้อยันตับแตก
เออ เออ
ครูคือตัวหนังสือบ่งามบ่เทียม
อืม
เขียนฝ้าวดิ
เวลามันจะแตกสามตัว
เพีย
อือฮึ
งามอยู่ดอก เลขทูปก็งามเด้เนาะเก้าสาม
ครับ
แปดแปดเก้า
ครับ
นั่นเอาวางไว้ต่อหน้าเรานั่น
ให้ตัดวินวินแล้ว
เอา
เอาวางไว้ต่อหน้าเรานั่นเอาวางไว้ซื้อๆ
เนาะครับเนาะ แปดเก้าเก้าแปดแปดสามสามแปด
เดี๋ยวเราก็หยิบเองดอก
อืม
แล้วแล้ว
เก้าสามสามเก้า
เดี๋ยว FC จะว่าทำไมเป็น
ตัดเอาต้านแปดเก้าก็ได้แปดเก้าแล้วก็เก้าสาม
บอกผมเอาวางไว้ซื้อนะเขาจะไทยนะ เออเอาวางไว้ซื้อนั่นละเออน่ะ
อ๋อ เอาหน่อยๆแขนแปด
อืม
เออนั่นน่ะ
เก้ากับเก้าสาม
เออแปดเก้า
อืม
เออเอา
ก็เก้าสามซ้ำนี่ละ
อ๋อครับ
เอา
เลขทูบนะ
พระอาจารย์มาให้ไลฟ์โตนะครับเนาะ
เอา
บ่ให้หลาย
นี่มันเปลืองทุนบ่ครับ
แม่น
อาจารย์บ่ต้องบ่ต้องถือนะครับเพิ่นสิว่า
เอา เน้นๆให้เลย เน้นๆให้เกตสองเด้อ FC เอ้ย
วงกลมสีแดงๆบ่ครับ
คืองวดหกสามนั่นละสามหกนั่นละเน้นๆให้หกสามอันนี้ก็เน้นให้เจ็ดสองสองเจ็ดงวดนี้ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดงวดนี้
ไปจับเอานี่เจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ด
จับเอาครับ อืม
เก้าเจ็ดก็ตัดเอาน้ำแน่เด้อเก้าสองไปยังสิ อันส่วนเลขทูบเหมือนอาจารย์จุดตั้งแต่งวดที่เดียวเนาะ
เอองวดที่แล้วย่านมันมาออกงวดน้ำก้นนะ
เพื่อ กับเพื่อว่ามันออกงวดนี้เนาะ
สั่งก๋วยเตี๋ยวกินทานมาครับอาจารย์
จุด อืม งวดที่แล้วนี่เก้า
ขออนุญาตเลย
อะของเด็ก
มันออกหาเก้าตรงๆเลยแม่เลขถูกแม่โอ้เสียดายว่าซั่น
สั้นเด็ ได้ปะ
มันออกงวดนี้งวดก่อนก็ซื้อไว้เด้หาเก้า
ครับ
อ๋อ
มันมาออก
แคบพี่น้อง
งวดนี้
หมดเวลา
พระอาจารย์ก็บ่ให้หลายชุดเนาะครับเนาะ
บ่บ่ให้หลายดอก
ครับ
คันงบหน่อยก็ซื้อตัวเดียวเลย72 27แค่นั้น
ครับ
อืมครับ
สำหรับคนทุนน้อย
อืม เออเออ
ฟันเม็ดเดียวเจ็ดสอง
เออให้ให้ให้72ตัวเดียวเลย
ครับ เจ็ดสองสองเจ็ดให้ไปกลับไปนำด้วยครับเด้อ
ลอตเตอรี่นี่พระอาจารย์ซื้อไว้หมดแล้ว92ก็ซื้อ
อืม
อืม2992 9339ซื้อหมด89ก็ซื้อ72ก็ซื้อ ซื้อหมดล่ะในนี่คำนวณเองซื้อเองเด้
อืม
ครับ
คำนวณเองซื้อเอง
บ่แน่เนาะครับเนาะอาจจะโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่นเอางวดก่อนๆที่ออก867นั่นเด้ผิดผิดตัวหน้าเด้เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งตั่ว
ครับ ครับ
ตัวเดียวเนาะค่ะ
ผิดหลักแสน เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งตั่ว
ผู้ใดเข้ามาแคปใครเข้ามาแคป
เอาเบิ่งเอา อืม
ใช่ก่อนครับอาจารย์
หน้าจอค่ะ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ครับ
อืม
อืม
บ่ถึงแข้งหัว
สาธุสาธุ สาธุ
เออบ่ถูกแต่แข้งหัวก็
ผู้นอนในโรง
ผู้นอนในโลงผู้ตายแล้วนั่นตั่วแม่น
ผู้ตายแล้ว
ใช้เงินบ่เป็นเนาะแม่นบ่
ครับ
ก็เลยบ่ถูก
สาธุพระอาจารย์
อืมผู้อยู่ในโลง
งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ตัวใดเต็มลำสะแทดครับพระอาจารย์
72นี่ล่ะ คุณโยม ไอ้แอดมินเด้บอก FC ได้ FC ซื้อเอาเด้อ72งบหน่อยก็เน้นตัวเดียวเลย ซื้อตัวเดียวนี่ล่ะ7227
เน้นที่สุด
อืม
เต็มร่ำแทดๆอาจารย์
อืมเน้นข้างบนเด้อข้างล่างอย่าไปซื้อหลาย2772อืมเน้นข้างบนเลย
ตัววิ่ง
เอารางวัลที่หนึ่งเลยบอกครับ
ตัวแลนกับเจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวซื้ออะไรก็ได้ให้มีเจ็ดงวดนี้
บนล่าง อืมครับ
เพราะว่าเจ็ดมันชนกันหลายสูตรอยู่ อืม
ถ้ามัก
อืม
ตัวอื่นนอกจากที่อาจารย์จับให้ก็เอา
อืม วันพุธแม่นบ่
ครับ
วันพุธมันมีสองกับสามเด่นเลยพอคำนวณได้เจ็ดก็จับเจ็ดสองเจ็ดสามใส่ งวดที่แล้วมันได้อิหยังออกวันอังคารเนาะมันมีห้าหกเก้ามันมาเหมือนทั้งสามตัวเลย งวดนี้มีมันได้สองตัวสองกับสามก็จะอาจารย์คำนวณได้เจ็ดก็เลยจับเจ็ดสองเจ็ดสามใส่
ครับ
นั่นล่ะ เอาให้บ่หลาย เอาแขนแขนคือหมกหวกเลย
สาธุพระอาจารย์
โอ้
สาธุสาธุสาธ
แข็งขึ้นหมกหวก
ุ
อาจารย์
ว่า
ถ้ามีความฝันจังใดนี่ อาจารย์ส่งไลน์ให้แน่เด้อ
เออ เดี๋ยวสิโทรไปบอกดอกคันมีความฝันนะสิโทรไปบอกดอก
ครับ ครับ
อืมสิโทรไปบอก.
อะอันนี้เอา